เรื่องจริงผ่านจอ
อาจารย์นิมนต์ครับ ครับ ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดแล้วใส่เท้าเลย
เอาจากไหวไหมใส่เข้าไปเลย
เอาทรัพย์สินของลูกแม่ไปแม่ไม่ว่าเลย นี่มาฆ่าลูกแม่อย่างเหี้ยมโหดไม่ให้อภัยไม่ยกโทษให้ให้ไปขอขมาลูกแม่ และขอให้ศาลตัดสินประหารชีวิตมันเลยแม่ไม่ยกโทษให้ทั้งสิ้น อยากบอกกับลูกว่า ลูกแม่ลูกไปสู่สุคติดีลูกนะหนูไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงแม่ หนูไปที่สบายสบายนะลูก ของของลูกอะลูกรักทุกอย่างนะแม่ขนเข้าบ้านไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงสิ่งของของลูก
อย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพราะจิตใจคนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ วันนี้คิดดี พรุ่งนี้อาจคิดร้าย ความไว้ใจอาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเรา เหมือนอย่างเรื่องราวและความสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้ ช่วงเที่ยงของวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบห้องพักหลังหนึ่ง ในตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี หลังได้รับแจ้งว่ามีหญิงถูกปาดคอเสียชีวิตภายในห้องพัก ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง ภายในห้องพบร่างของนางสาวดรุณี อายุ 35 ปี สวมชุดนอนสีครีม นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บนที่นอน โดยมีผ้าคลุมร่างไว้ สภาพศพถูกมีดปาดที่ลำคอเป็นแผลฉกรรจ์
เจอประมาณ 11 โมงค่ะ 11 โมงเช้าพอมาเรียกอะค่ะพอเปิดในห้องไปก็เจอเลือดสาดเต็มแล้วก็วิ่งออกมามาเรียกให้คนไปดูว่าน้องเป็นอะไรอะค่ะ อืม
แล้วปกติอยู่กับน้องเหรอฮะหรือ
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนสนิทกันแล้วพอดีโทรติดต่อกันไม่ได้แล้วพอดีลูกสาวเขาว่าอยู่ไกลอยู่หลักชัยก็เลยให้วิ่งรถอะมาดูให้หน่อยว่าแม่เป็นไรไม่รับโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ทำไมโทรศัพท์หายหรือเปล่าก็เลยมาดูพอมาดูแล้วก็เจอน้องนอนเลือดเต็มแล้วค่ะที่นอนแล้วอะ
แล้วคนละแวกนี้เขาได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินเสียงเลยเขาบอกเมื่อคืนนี้ฝนมันตกหนักอะค่ะเสียงเงียบมาก
เป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจเป็นคนใกล้ชิด เนื่องจากไม่พบร่องรอยการต่อสู้ เมื่อเจ้าหน้าที่ไล่เลียงกล้องวิดีโอวงจรปิดที่บริเวณห้องพัก ก็พบกับผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง คืนวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม เวลา 4 ทุ่ม 15 นาที มีผู้ต้องสงสัยสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมรองเท้าผ้าใบ ลักษณะไว้ผมยาว แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นหญิงหรือชาย เดินเข้ามาภายในหอพัก จากนั้น ตี 3:38 นาทีของวันที่ 17 ตุลาคม ผู้ต้องสงสัยคนเดิมเดินมาที่ลานจอดรถจักรยานยนต์และได้ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายออกไป เมื่อญาติและเพื่อนผู้ตายได้ดูภาพก็ยืนยันว่าคนที่ปรากฏในภาพคือนายน็อตซึ่งเป็นสาวประเภท2และเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายที่คบกันมานาน
ดูในกล้องแล้วค่ะ
รูปร่างลักษณะ
ค่ะว่าใช่เลย ใช่คนนี้
แล้วโดยปกติผู้เสียชีวิตนี่เคยไปมีเรื่องบาดหมางกับคนนี้ไหม
ไม่มีไม่เคยมีเขาเป็นเพื่อนรักกันด้วยนะ เขาเป็นเพื่อนรักกัน
เมื่อญาติตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายก็พบว่ามีทรัพย์สินหายไปหลายรายการทั้งสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองแหวนทองคำโทรศัพท์มือถือรวมถึงรถจักรยานยนต์คันที่นายน็อตขับออกไป ซึ่งผู้เป็นแม่ก็เชื่อว่าหากจะมีใครที่เข้าถึงตัวลูกสาวได้โดยที่ลูกสาวไม่ระแคะระคายเลยก็คงมีแต่เพื่อนสาวประเภทสองที่ชื่อว่าน็อตเท่านั้น
เขาสนิทกัน
คุณแม่ก็เคยเจอครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
เจอครั้งหนึ่งลูก
แล้วนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงครับ
แม่ก็ไม่รู้ไปแค่แป๊บๆแล้วเขาก็กลับกับลูกแม่
แล้วมีอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรไหมฮะในขณะที่แม่เจอตอนนั้นนะ
ไม่มีลูกเขานั่งแต่งตัวเฉยๆ
เป็นผู้หญิงลักษณะเหมือนผู้หญิงเลยไหมคะแม่
เหมือนผู้หญิงสูงๆ เขาแต่งตัวเหมือนผู้หญิงอะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งจับภาพนายน็อตที่สวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวใส่หมวกลายพรางสวมกางเกงขายาวสีดำแถบขาวเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินพร้อมด้วยเพื่อนอีกคนเข้าไปเติมน้ำมัน ภาพชุดนี้ถูกบันทึกได้ช่วงหัวค่ำของวันที่ 16 ตุลาคมซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุ ภาพชุดนี้ถือเป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้ชุดสืบสวนประติดประต่อเรื่องราวก่อนเกิดเหตุได้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มุ่งประเด็นในการสังหารคือการฆ่าชิงทรัพย์
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
ไม่เคยมีลูก
เขาไม่เคยมีเรื่องกับใครอะลูกเขาก็ไปบ้านไปมาไปกลับ
ไม่เคยมีเรื่องกับใคร วันอาทิตย์เนี่ยจะไปหาแม่หนหนึ่งไปหาลูกเขากับแม่เนี่ย
ครับ
แล้วอาทิตย์เนี้ยไม่ไปแม่ก็ยังนึกทำไมลูก ไอ้แพรบอกไอ้แพรแม่ไม่มาไอ้แพรบอกไม่รู้แม่พูดกันแป๊บๆเนี่ยเพื่อนเขาก็โทรไปหาลูกหาไอ้แพรลูกของเขาคนที่เสียชีวิตเนี่ย เขาก็เรียกแม่ว่าแม่เป็นไรไม่รู้เลือดเต็มห้องเลย
เจ้าหน้าที่แกะรอยจนไปพบว่าผู้ต้องสงสัยหนีไปกบดานที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี จึงได้ตามไปรวบตัวนายอมรเทพสว่างดาวหรือน็อตอายุ 24 ปีพร้อมยึดของกลางที่เป็นทรัพย์สินของผู้ตายก่อนจะนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอไทรน้อย
ฆ่าน้องเขาเพื่อชิงทรัพย์แค่นั้นหรอ
ก่อนเกิดเรื่องเรามีปัญหาอะไรคนตายปะ
ไม่มี
เราอยากขอโทษไหมคะเพราะเขาเป็นเพื่อนรักเราเขาให้เรากินเราอยู่แต่เราทำไมทำอย่างนี้กับเพื่อนนะคะเพียงเพื่อต้องการอยากจะได้เงินไปหาแฟน
โอเคไม่เป็นไรสุดท้ายอยากขอโทษคนตายไหมเพราะว่าเขาช่วยเหลือเรามาตลอด
อยากขอโทษอะไรไหมครับ
อะไรนะคะ
แม่ไหม
อยากขอโทษ
แม่ผู้ตายไหม
อยากขอโทษแม่ผู้ตาย
อยากบอกอะไรกับครอบครัวเขาไหมครับ
อยากบอกว่าขอโทษค่ะ คือหนูมีปัญหาส่วนตัวอยู่แล้วทางบ้านด้วยแล้วก็กดดันหลายๆอย่าง
เราตกงานด้วยใช่ไหมคะอยากได้เงินด้วยใช่ไหม
ทำไมถึงจะเอาเงินไปเห็นบอกว่าเอาเงินไปนี่คือต้องการจะเอาไปให้เพื่อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะคือไม่อยากกลับบ้านอยากไปอยู่ที่อื่น
แล้วที่เดินทางไปลพบุรีคือเราจะไปทำอะไรที่ลพบุรีอะคะ
น็อตระวางแผนเราไว้ก่อนหน้านี้เลยใช่ไหม
เราต้องการหลบหนีหรือว่าไปหาเพื่อนคะที่ลพบุรี
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าปาดคอเพื่อนในขณะที่เพื่อนหลับเพื่อหวังเอาทรัพย์สินไปขายและเอาเงินมาปรนเปรอผู้ชายที่ตัวเองติดพัน
ผู้ต้องหารายนี้ ก็เป็นเพื่อนสนิทกับผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ในวันที่เกิดเหตุคือวันที่ 16 ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 17 คือวันเสาร์ต่อเนื่องถึงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผู้ต้องหารายนี้ได้ไปพบผู้เสียชีวิตที่ห้องพัก นะครับมีการตระเตรียมอาวุธมีดไปนะครับแล้วก็ ไปพักอยู่กับ ผู้ตายตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มนะครับแล้วก็อยู่ในห้องกับผู้เสียชีวิตจนถึงเวลาประมาณ ตี 2 กว่าคาดว่าช่วงเวลาเกิดเหตุก็คงอยู่ระหว่างประมาณตี 2 ถึงตี 3 ผู้ต้องหารายนี้ได้ใช้ อาวุธมีดนะครับเชือดไปที่คอของ ผู้เสียชีวิต หลังจากนั้นก็ได้ชิงทรัพย์เอา ทรัพย์สินมีค่า ของผู้เสียชีวิตไปนะครับมีตามรายการที่ปรากฏนะครับแล้วก็ได้เอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตขับหลบหนีไป หลังจากก่อเหตุแล้ว ได้นำ ทรัพย์สินบางส่วน เช่นสร้อยคอทองคำไปขายนะครับได้เป็นเงินออกมา แล้วก็หลบหนีไปที่จังหวัดลพบุรี แล้วก็ไปจับกุมตัวได้ที่จังหวัดลพบุรีประมาณ 3-4 ทุ่มสอบสวนแล้วผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาอันนี้ก็เป็นความผิดโทษ จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับ
ผู้ต้องหายอมรับอย่างหน้าตาเฉยว่าที่ลงมือฆ่าก็เพราะอยากได้ทรัพย์สินไปเอาอกเอาใจเพื่อนชายที่เพิ่งจะคบหาดูใจกัน ส่วนรถจักรยานยนต์ก็ตั้งใจจะขโมยไปอวดเพื่อนชายว่าได้ถอยรถจักรยานยนต์คันใหม่มา ยิ่งฟังคำกล่าวอ้างก็ยิ่งสงสารครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างจับใจเลยทีเดียวครับ ใครจะเชื่อว่าอยู่ดีๆจะมีเพื่อนสนิทของลูกมาพรากชีวิตลูกหลานของพวกเขาไป และจากการเช็คประวัติของนายอมรเทพหรือน็อตก็แสบใช่ย่อยนะครับอาชีพสุจริตไม่รู้จักหาทำแถมยังต้องโทษคดีมามากมายทีเดียว
เราตกงานด้วยใช่ไหมคะอยากได้เงินด้วยใช่ไหม
คือตกงานไหมไม่ได้ตกงานนะคะเพราะว่าขายของอยู่กับแม่อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ทำไมถึงจะเอาเงินไปเห็นบอกว่าเอาเงินไปนี่คือต้องการจะเอาไปให้เพื่อนใช่ไหมคะ
ผู้ต้องหาฮะต้องการประสงค์ต่อทรัพย์ นะครับเขาไม่มีอาชีพและมีประวัติเคยติดคุกมาแล้วในข้อหาชิงทรัพย์แล้วก็ติดคุกที่อยุธยามาแล้ว4 ปี เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อสัปดาห์ เมื่อกันยายนปีที่ผ่านมา หลังจากออกจากคุกมานะครับก็ มีอาชีพ ค้ายาเสพติดส่งยารายย่อยวันนี้ตั้งใจมาพบผู้เสียชีวิต หนึ่งต้องการ ทรัพย์สมบัติที่มีเพราะรู้เป็นเพื่อนสนิทกันรู้ว่ามีอะไรนะครับแล้วก็ต้องการรถคันนี้ หนีไปลพบุรีนะครับไปหาเพื่อนสนิทของเขาที่ลพบุรี
เพื่อนที่ลพบุรีอะค่ะเหมือนเขาต้องการได้ทรัพย์สินเพื่อไปหาผู้ชายหรือเปล่าคะ
ก็เขารับสารภาพอย่างนั้นนะครับ
ครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความเจ็บแค้น เพราะครอบครัวไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนที่ผู้ตายอุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจให้ข้าวกินให้ที่ซุกหัวนอนให้การช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง แท้จริงแล้วเป็นคนจิตใจต่ำทราม มีสันดานโจรและเป็นฆาตกร ที่ลงมือฆ่าเพื่อนตัวเองเพียงเพราะความบ้าผู้ชาย
เอาทรัพย์สินของลูกแม่ไปแม่ไม่ว่าเลย นี่มาฆ่าลูกแม่อย่างเหี้ยมโหด แม่อยากจะให้ ศาลตัดสินประหารชีวิตไปเลยลูก ถ้าไม่ประหารชีวิตเดี๋ยวออกมา มันก็ทำกับคนอื่นอีกลูก มันไม่เข็ดละคนพวกนี้มันไม่เข็ดแน่ นี่เพื่อนรักกันมันเพื่อนรักกับลูกแม่มันยังทำกับลูกแม่ได้ลูก
เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว เพื่อนสนิท หรือเพื่อนที่เราคิดว่าเราไว้ใจได้ อะไรคือตัวการันตีครับ ว่าเพื่อนคนนี้มันจะไม่เปลี่ยนไป เพื่อนฆ่าเพื่อน เพื่อนขายเพื่อน เพื่อนหลอกเพื่อนที่คบกันมานานนับ10 ปี มีให้เห็นถมเถไป จงเผื่อใจไว้บ้างครับ แล้วอย่ามอบความไว้วางใจให้ใครง่ายๆ เพราะคนเราล้วนแล้วมีอีกด้านหนึ่ง และสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดได้ วันดีคืนดี หากความโลภเข้าครอบงำขึ้นมาแล้วก็ จากเพื่อนรักก็อาจกลายเป็นเพื่อนร้าย ที่พร้อมสังหารคุณให้ตายได้ทุกเมื่อครับ
แต่เขาไม่ได้มีความคับแค้นใจหรือด่าทอหรืออะไรกัน
นะครับ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยก็เป็นเพื่อนรักกันเมื่อกี้ผมก็ซักเหมือนกันเอาเป็นเพื่อนรักกันไปฆ่าเขาทำไมผมบอกมันไม่ได้เรื่องเลยมัน เป็นเพื่อนรักกันแท้คบกันมาเป็น10 ปีอยู่ๆมาฆ่าเขาทำไมเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใช่ไหม ก็อย่างนี้ก็รับโทษหนักไปแล้วกัน